เมื่อกี้เราผ่านโซนไหนไปแล้วครับ โซนเน้น descriptive ใช่ปะเราจะทำยังไงกราฟมีหน้าตายังไงบ้าง คราวนี้เราจะมาเน้นโซนหลัง โอเค statistic สถิติ เมื่อกี้เราพูดนิดนึงแล้วจากข้อมูลคือเราจะเริ่มอยากรู้ว่า เมื่อคุณนำเสนอได้แล้ว ใครน่าจะเป็นตัวแทนที่ดี อันหนึ่งคือค่ากลาง ถูกปะคืออืมเหมือนทั้งห้องอะไรเงี้ย ผมเอาคนสูงสุดไปก็ไม่ดีกลางต่ำสุดก็ไม่ดีก็เอากลางๆแล้วกัน เขาก็เลยพูดถึงข้อนี้ครับ measure of central tendency ก็คือการวัด tendency ก็แนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางนะครับ ก็คือจากข้อมูลทั้งหมด ผมก็คิดว่าตรงกลางน่าจะเป็นตัวแทนที่ดีหนึ่งโอเค เขาก็เลยคำนวณสามตัวนี้ มักจะเจอบ่อยๆ ถูกไหมคะแนนสอบเอ่ยอะไรเอ่ยทุกอย่าง ประมาณนี้นะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตครับ มัธยฐานและฐานนิยม เมื่อกี้เราเริ่มแตะๆมัธยฐานไปบ้างเนาะเรามาลองคำนวณดูบ้างเลยครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบปกติเลยก็คือ รวมกันให้หมดแล้วเฉลี่ย ตัวสูตรคุณไม่จำเป็นต้องซีเรียสมากเนาะถ้าคุณเข้าใจเดี๋ยวผมจะชี้ให้เห็นว่าไอ้ F อะไรพวกนี้ดูวุ่นวาย ถ้าคุณรู้ว่ามันทำไมต้องเป็นตัวนี้ สูตรก็จะจำน้อยหน่อย โอเค เพราะเดี๋ยวนี้ถ้าคุณไม่รู้สูตรไม่รู้อะไรคุณถามหาเยอะแยะถามหา เอ ไอ ถามนู่นถามนี่ได้แต่ความเข้าใจอาจจะสำคัญกว่า ข้อมูลไม่แจกแจงความถี่วิธีคำนวณค่าเฉลี่ยหรือ mean ก็คือบวกกันทั้งหมดแล้วหารจำนวนเนาะตัวอย่าง อันนี้เหมือนกัน ในการทดลองยา มีกระต่ายห้าตัว กินยา หลังกินยาเข้าไป แล้วเออประมาณนี้มันตุยแล้วนะครับทำไงอ่ะก็จับบวกกันให้หมดครับ แล้วก็หารด้วยห้าเพราะมีห้าก็จบ นี่คือค่าเฉลี่ยเอ๊ะปกติเลยไม่มีอะไร ต่อการสอบคณิต ยี่สิบ คนคราวนี้เริ่มเป็นตารางอ่อนๆ ความหมายของอ่อนๆก็คือยังเรียกว่าไม่ได้แจกแจงความถี่นะครับวันนี้หมายถึงว่า แจกไหมอืมอ่ะแจกแบบหนึ่งก็ได้ครับ ความหมายนี้คืออะไร มีคนสอบได้หกสิบหนึ่งคน หกสิบห้า หกคน ถูกไหมเจ็ดสิบห้าคนตามนี้เลย ไอเดียของค่าเฉลี่ยคือต้องเอาทุกจุดข้อมูลมาบวกกันให้หมดใช่ปะ ทำไมเป็นการคูณกันเดาได้ไหม ทำไมเอามาคูณกัน เพราะ concept การคูณคือ บวกเท่านั้นครั้ง ถูกปะ เข้าใจเหตุผลแล้วเนาะ ทำไมกลายเป็นการคูณ คำว่าเจ็ดสิบกับห้าก็มีข้อมูลเจ็ดสิบอยู่ห้าชุด เวลามารวมการบวกก็เลยเป็นการคูณ ในทำนองเดียวกันแปดห้าทำไมเราเอาคูณสองเลยได้ร้อยเจ็ดสิบเพราะมันเป็นตัวแทนของแปดห้าบวกแปดห้า เห็นไหมครับมีสองตัวบวกกันก็เลยคูณสอง ถ้ามีตัวเดียวก็คือไม่ต้องคูณอะไรอย่างเจ็ดห้าทำไมเอาเจ็ดห้าคูณสามเพราะคำว่าเจ็ดห้าคูณสามมีค่าเดียวกันกับเจ็ดห้าบวกกันสามครั้ง เห็นอย่างเพราะไอ้สูตรที่มี f มีอะไรขึ้นมาในความเป็นจริงมันก็คือ concept เดิมรวมมันให้หมดแล้วหารด้วยจำนวน โอเค แล้วก็ได้คำตอบออกมาอันนี้เป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิต นะส่วนใหญ่เราจริงมันมีค่าเฉลี่ยหลายแบบนะครับขึ้นกับงานที่อยากจะเจอ จริงๆในงานอื่นๆนะค่าเฉลี่ยอื่นๆก็มีเช่น ความเร็วสมมติคุณไปเที่ยวไหนดีไปเที่ยวศรีสะเกษแล้วกันเนาะ คุณขับไปศรีสะเกษแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถูกปะ ขับกลับรีบกลับบ้านอยากกลับมานอนร้อยหนึ่ง ถ้าถามค่าเฉลี่ยตลอดการเดินทางจะบวกกันหารสองได้ปะ ไม่ใช่ เข้าใจเนาะค่าเฉลี่ยของความเร็วไม่ใช่บวกกันหารสองเนาะถ้าเขาถามเวลาเฉลี่ยคุณต้องไปนั่งคำนวณแบบฟิสิกส์นู่นนี่นั่นชื่อหนึ่งของเขาคือค่าเฉลี่ยฮาร์มอนิก เคยได้ยินว่าฮาร์มอนิก ค่าเฉลี่ยฮาร์มอนิก ก็มี โอเคนะยกตัวอย่างให้ดูนะว่ามันมีค่าเฉลี่ยแบบอื่นแต่เอาแบบนี้ง่ายสุดจับบวกจับหารเลยเนาะ จริงมีค่าเฉลี่ยแบบอื่นอีกเช่นรอบตัวคุณก็เห็นไฟฟ้าใช่ป่ะ ถ้าได้เรียนฟิสิกส์หรืออะไรบ้างก็จะมีค่าเฉลี่ยแบบหนึ่งก็คือ root mean square ก็มี อาร์ เอ็ม เอส ว่าไปแล้วกันอ่ะมาดูตัวอย่างต่อ เมื่อกี้เราเจอแบบไม่แจกแจงแล้วเนาะกระต่ายสี่ห้าตัวบวกกันหมดจับหาร ถ้าเกิดมีชุดคะแนนมีกี่ชุดก็จับคูณให้เสร็จเนาะ ถ้าข้อมูลมาเป็นตารางแบบแจกแบบนี้ล่ะ ทำยังไงครับ คุณก็ควรเอาข้อมูลใช่ไหม คูณห้า ถูกไหม หรือในชั้นนี้มันมีกี่ตัวล่ะ มีห้าตัวคุณรู้ไหมว่ามันอยู่ไหน ไม่รู้จำได้ไหมจากก่อนหน้านี้ที่ descriptive คือเราไม่ได้อยากรู้รายละเอียดขนาดนั้น โอเค คุณเอามาเทลงตะกร้าเดียวกันไปแล้วเราก็เลยถือมันเป็นกลุ่มเดียวกัน เพราะฉะนั้นคนที่น่าจะเป็นตัวแทนที่ดีของกลุ่มนี้เลยเป็น จุดค่ากลางของชั้น โอเคไหมจากนี้นะครับ แทนที่คุณก็ไม่รู้ห้าสิบมาแทนเอาห้าสิบคูณห้าดีไหมห้าสี่คูณห้าเลยดีไหมคำตอบว่าเฮ้ยงั้นเราเอากลางๆก็ได้ เราก็เลยคำนวณโดยใช้ค่ากลาง โอเค จากห้าสิบกับห้าสี่จำได้ไหมการคำนวณค่ากลางทำไงครับ บวกกันแล้วหารสองถูกปะเป็นค่ากลางห้าสิบบวกห้าสี่แล้วหารสองได้ห้าสองครับ ตรงนี้คือค่ากลางนะครับของชั้น จุดกึ่งกลางชั้นก็ได้ แต่เข้าใจไอเดียเนาะทำไมเราต้องเอาตัวนี้คุณจะได้ไม่ต้องจำสูตรเยอะ ผมไม่อยากให้คุณจำเยอะขนาดนั้นโอเคมันเป็นตัวแทนของคนในกลุ่มนี้ แล้วถ้าคุณเห็นนี่ตรงนี้มี i เป็นเท่าไหร่ครับ ช่วงอันตภาคชั้นก็คือลบกันเนาะห้าใช่ปะถ้าสมมติต้องเจอเขาทำไงเลย ไล่เลยครับ บวกห้าบวกห้าไปเรื่อยๆก็ง่ายดีพอคุณได้ค่ากลางชั้นเป็นตัวแทนแล้ว คอนเซปต์ก็คือเหมือนเดิม ชั้นนี้มีห้าตัว ก็เหมือนเสมือนไอ้ตัวนี้บวกกันห้าครั้งถูกปะก็กลายเป็นห้าคูณห้าจุดสองได้สองร้อยหกสิบโอเคเนาะสิบสามก็กลายเป็นอุ้ยคูณกันออกมาเจ็ดสี่หนึ่งคูณคูณคูณออกมาให้หมดตุ้ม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 จะบวกกันให้หมดตุ้ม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 อีกแล้วหาด้วยจำนวนที่มีจำนวนคือหนึ่งร้อยทั้งสรุปตอบแปดจุดห้าเย่ในห้องสอบทำไหวไหม